สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องพ่นยารุ่น ไอ ยี่สิบ vigotech นะคะ ตอนแรกนะคะ ลูกค้าได้รับเครื่องไปแล้ว ตรวจสอบอุปกรณ์ในกล่องให้เรียบร้อยว่าได้รับครบถ้วนตามนี้หรือเปล่านะคะ จะได้รับตัวถังนะคะ แล้วก็ก้านสองอันนะคะ เป็นก้านทองเหลืองกับก้านพลาสติกนะคะ แล้วหัวพ่นมีหัวบัวใหญ่ หัวสามรู หัวสองรู แล้วก็หัวหนึ่งรูบัวเล็ก แล้วก็ทองเหลืองนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมดสอง หกหัวนะคะ แล้วก็ตัวซีลหกอัน จุกข้อปรับ speed ที่ล็อกก้านไว้ข้างถังนะคะกรวยเติมน้ำยา แผ่นรองหลังสายสะพาย ที่ชาร์จ มือจับนะคะ แล้วก็สายพ่นนะคะ ถ้าได้รับตรวจสอบอุปกรณ์ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วชาร์จแบตครั้งแรกนะคะ แปด ชั่วโมง ครั้งต่อไปดูที่อะแดปเตอร์ เวลาชาร์จนะคะ ลูกค้าเสียบที่ชาร์จเข้ากับด้านข้างเครื่องได้เลยอ่ะตอนชาร์จกำลังชาร์จไฟอะแดปเตอร์จะขึ้นสีแดงนะคะ ถ้าชาร์จเต็มแล้วจะเป็นสีเขียว เวลาเสียบชาร์จไฟตรงตรงหน้าสวิตช์ก็จะแสดงผลนะคะ ขณะชาร์จลูกค้าปิดเครื่องชาร์จด้วยนะคะ ชาร์จเรียบร้อยแล้วใช้งานนะคะ ลูกค้าต่อมือจับนะคะ เข้ากับสายพ่นนะคะ ตัวนี้สามารถขันต่อเข้าได้เลยนะคะ แล้วก็หมุนให้แน่น หากมีน้ำรั่วซึมลูกค้าก็ขันเข้าให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขันให้เกลียวพอดีกันนะคะ แล้วก็ซีลนะคะ ลูกค้าใส่ซีลตรงมือจับนะคะ ตัวซีลก็ใส่ให้ถึงล็อกสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็สังเกตว่าให้เขาแบบเข้าพอดีล็อกนะคะ ก็จะเป็นด้านในลึกสุดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ตรงล็อกพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวก้านเข้ากับมือจับค่ะ ก้านมีให้สองก้านลูกค้าเลือกใช้งานได้เลย ขณะหมุนนะคะ หมุนให้ให้ตึงพอดีนะคะ อย่าให้แน่นมากนะคะ เพราะว่าถ้าแน่นมากแล้วซีลเขาจะจะจะปิ้นนะคะ ตัวก้านสามารถยืดได้นะคะ ทั้งสองก้าน ตัวก้านทองเหลืองยืดได้ถึงหนึ่งร้อยเซนนะคะ ปรับขนาดตามการใช้งานได้เลย แล้วก็ใส่ซีลตรงปลายก้าน อ่าสำหรับก้านทองเหลืองนะคะ มีซีลให้อยู่แล้ว ลูกค้าก็ตรวจสอบซีลตรงนี้แล้วก็หมุนหัวเลือกตามการใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าใช้หัวทองเหลืองเป็นหัวละอองฝอยแนะนำเปิดปั๊มแค่หนึ่งปั๊มพอนะคะ ก็จะได้ความละเอียดที่พอดี ถ้าใช้ต้องการปริมาณน้ำเยอะๆ ใช้งานสองปั๊มแนะนำเป็นบัวใหญ่กับบัวเล็กตัวนี้นะคะ อ่ะ ส่วนถ้าลูกค้าใช้ตัวก้านเป็นสแตนเลสตัวนี้นะคะ ต้องใส่ซีลตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีซีลให้อ่าแล้วก็เลือกหัวพ่นตามการใช้งานได้เลยค่ะ ตัวแผ่นรองหลังนะคะสำหรับระบบสะพายหลัง ถ้าช่วยบรรเทาอาการการเมื่อยนะคะ ลูกค้าใส่ก็คือตัว ล็อกเสียบเข้าไปได้เลยนะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ สายสะพาย สายสะพายจะเป็นรุ่นนี้จะเป็นหูเกี่ยวนะคะ ด้านบนใส่เหมือนตัวร้อยเหมือนกระเป๋านักเรียนเลยนะคะ ส่วนด้านล่างเป็นตะขอเกี่ยว เกี่ยวเข้ารูสองข้างนี้นะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ได้เลยนะคะ